ใส่ชะโล
เอาใช่ไม่แรงนี่
น้ำหนองบึงทึง
แล้วก็
ครับ
พูนกระตุกไม่แรงเนี้ยแล้วก็ น้ำนองเอาโซโล่เอาไหลไปปุ้นพุดห้วยไม่แหกปุ้นเอาตัวเอาได้หลังเดียวข้างอยู่กอชายห้อนหลังเดียวนะ
ที่เหลือเนาะ
โซโล่สี่หลัง
ที่เหลือครับเปลี่ยนเอาไปหรือว่า
ห้า ห้าหลัง ห้าหลังเอาเอาชุกไว้โคนนังจม ห้าหลังเอาชุกไว้โคนนังจมหลายอยู่อยู่บนแพนี่
เด็ดแต่เด็ดแต่น้ำมาร่วมถึงนี้
เออน้ำมาร่วมถึงเอาชุกโคนนังจมห้าน
งง ที่หอน
สี่หลังหันหลายหมด
งง ที่หอน
แล้วก็ประตูเอาได้หลังหนึ่ง
ปีแล้วล่ะที่บ้านเนี่ย
ที่ตุกหัวเต่าเนาะ
ปีนี้ค่ะ
ปีนี้อันนี้
จะว่าวันชื่นเนี้ย
ป่ามีแล้วกะ
มีค่ะป่าขึ้นค่ะ
ป่าพวกเต้านี้
ห้วยป่าเต้าห้วยปุงมันขึ้นหมดละน้ำหนองนักนี่นะมันขึ้นหมดละ
อ่า
จะไปจานต่อจะไปอันนี้ ไปดักต่ออยู่นะ ไปดักจะไปจานดักต่อแห่งอยู่
ดักต่อก็ดักสะเลาะ
ดอกตัวดอกป่า
เออดักป่านะคะ
โตห่างแล้วก็ประเดี๋ยวโตแล้วจะห่างแล้วประเดี๋ยวนี้นะ
อู้ดังๆหน่อยให้มันเข้าพี่
ดักเข้าหมดละ
กับหัว
เออ
ก็ว่าดักโตเอี้ยกับผมไปเอาวันนั้นมันแห้งหมดแล้วครับ
เออ เออเฮา
ว่าจะเอามาเลี้ยงให้มันแห้งไปเพราะว่ามันบ่มีแล้วอะ
เฮาเฮาดักชะลอก็เฮาเฮาดักต่อไปแหมอีกอ่ะ
อ๋อดักชะลอต่อไปเรื่อยๆนั่นนะเออครับ
เออดักชะลอต่อไปเรื่อยๆอีกอ่ะเออ
ครับ อ๋อ
อันนี้เข้าใจเนาะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออ
ครับเข้าใจแล้วครับผมนึกว่าดักโตไอ้ดักยังน้อยผมก็ว่าจะไปหา
ดักชะลอนะ ดักชะลอต่อไปเรื่อย
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ต่อมันอยู่ที่เก่านะไปดัก
เริ่มมาเดี๋ยวนี้เนาะ
มันจะมาเก้าอย่างเออ
เริ่มหมื่นหมดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่หมื่นเท่าไหร่ก็
หมื่นเที่ยพอได้อยู่เนาะ
เออ เออพอได้อยู่
เที่ยฮะ
<laughs> ปอหูเลี้ยงกะปอหูเลี้ยง
โอ้ วันพุธกับวันพุธกับวันดาแล้วนะ
เออพวกมันดา
วันพุธเขาเขาต้องบุกหมูแน่เนาะ
อ๋อ
สร้างแล้วก็ว่าสร้างกับเตี้ย
บ่จ้างนะเฮาบ่มีสตางค์เฮาช่างหยัง
เออถูกต้อง
คือบ่มีสตางค์เฮาถึงบ่ช่าง
เจ้านี่เจ้านี่มันจุกดีไปเลยเนาะหลานมาตาเนาะที่ลงไปหาเนาะ
เออ เออจะเจ้าจุกดีบ่ได้
ถูกเลขสองตัวว่าอันนี้ตัวนะ <laughs> มองถูกเลขสองตัวถูกหวยถูกหวยสองตัว
ลูกพี่ไปหา เออจะรอเอา อ๋อ
เนาะถูกหวยสองตัว
จะรอ อ่าน ชื่อลอตเตอรี่อยู่ เนาะ
อ๋อ
ลอตเตอรี่
เออ
จะว่า
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
จะว่าไปที่หน่อยก็ว่า
จะว่าไปชอกที่แยะไปได้ผักก็ตอนไป ฟ้าห้องก็เลย กลับบ้าน
ก่อน หัวป้าหอ
ได้อย่างได้ขี้ยะนอกก็
ได้ถุงเดียวสองคนได้ถุงเดียว
ถุงถ้าคิดเป็นเงินได้เท่าใด
เอ๊ะ
สามขีด
สาม
ประมาณสามกิโล
สาม สามกิโลกิโลสี่สิบบาทเอ้า
ชามสี่สิบสองครับ
ได้ร้อยสาว
เออ สามสองคน
และที่วันนี้จวนมา
สาม
ได้สามได้สามกิโล
ว่าเขาตนได้ร้อยห้าสิบยังบเอาอ่ะสองร้อยกันนะว่าเขาตนได้สองร้อยยังบเอาอ่ะ
หมอหมอจะเอาสามร้อยจะเอานักแข็งน้อยเที่ยวที่บ่ได้ที่แงะ
อ๋อ
เพียที่บ่ได้ขี้แงะนัก
คะแนนว่า
เออ
คะแนนว่าสู้งานเถอะ
อ๋อจู
เงินงานไอ้มีเรื่อยๆมีก็จะไปหาหมู่เนี้ย
อ๋อจู อ๋อ
สู้บ่สู้กับหัวบ่ร้อนนี่
อืม
อืม
ท่านนะ นั่งอยู่คุณกะลำย้อยช่วยน้ำเหมยช่วยฮะน่ะ
เอออัน ลูกพี่จะเอา บ่ฟักนะ
ออกอ่ะ
เออแล้วเราจะแบ่งให้ลูกพี่นะเราไม่จะขายเชี่ยงนะเอาหน่องเรามีหมานักเราจะเอาไว้พ่อง
อืม อืม
อ๋อเราจะไว้พ่องแล้วก็แบ่งให้ลูกพี่พ่อง
อืม ขายบล็อกไลน์ก็ ขายบล็อกไลน์กับขี้แกนก็เอาหมดอะ
เออเออเนาะเราจะแบ่งไว้ลูกพี่พ่องเรา
เอ๊ะบ่ทั่วไผมีพ้องหา โปรดินที่เขาลกอะ
ของเรามีหมานักเอาที่หอยบ้านบุญ
ยังโปรดินนี่
มันเออบ่ฟักมันปลูกที่ห้วยกันนี่บุญ
เออเออเออ
ห้วยหูบ้า
ก็จะเขาได้นักตะได้นักสักสิบโลบ่ได้
บ่เป็นหน่วยจะนั่งแน่วันนั้นเอาไปปะโถเป็นหน่วยจะนัก
เป็นซื้อขายกันตะได้กันซื้อตะอ้อเนาะ
เออก็ขายกิโลสิบบาทก็อยู่ แต่นะก็ขายกิโลสิบบาท
อืม
บ่ฟักนะ
อืม
ขายกิโลสิบบาท
แล้วบ่ทั่วดอกกิโลเท่าไหร่
บ่ทั่วนี่หมูหัวบ่ทั่ว
บ่ทั่วไผ
บ่ บ่เคย
หาหาที่โลกจะโลกห้องอ่ะบ่ฮู้ข้าวนี่
เอ๊จะมีไผ่แห่บ่บ่ฮู้แน่ลูกพี่เฮาบ่ฮู้แน่เรื่องบ่ทั่วแน่เฮาบ่ฮู้เที่ยว
อืมดีชอบถามพอก่อน
เฮาบ่จะฮู้เออ เรื่องบ่ทั่วนี้เฮาถ้าของเฮามีเนี่ยถ้าจะฮู้อยู่
โอ้โอ้เป็นการเป็นงานเห็นหน่อยก่อนว่าวันนี้อะ
เออ
วันนี้ วันวัน ฝนตกมาเห็นแล้ว
เออฝนตกมาแล้ว
วันพุธเขาหยุดก่อน
อ๋อผู้เขาหยุดก่อน
เนื่องด้วยวันดาโตยพุกวันเฮอนี้ออกภาษา
อ๋อ
วันตึ้งก็
ถ้าฝนบ่ตกหนักนะถ้าฝนบ่ตก
ถ้ามันแดดมันแดง ถ้ามันแดดมันแดงเขาก็มากัน
เออมันแดดมันแดงเขาก็มาก้ามาช่วยก้ามาช่วยลูกพี่ก้าเออเขาจะมาช่วยลูกพี่ถ้ามันแดดมันแดงนะ
กันไม่ เออ
มาช่วยแล้วอย่างตะกี้เอาไปสามร้อยครับมาช่วย้มาเนาะหมดนี่ก้าลูกพี่มาช่วยอีนี่
โอ โอ้ โอ้มาช่วยเอาสามร้อยก้า
โอ้มาช่วยเนาะจังเราจะเรากับลูกพี่เนาะต้องมาช่วยก้า
มา เออมาช่วยเอาสามร้อยนะ
ครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบตอนนี้ก่อนนะครับ
เออ
สั่งสรรค์เฮฮากันนิดหน่อยนะครับแรงมาเพราะว่า
เออ นี่กำหมุนม่วนอีเนาะลูกพี่เนาะ
อ่าเลี้ยงคนงานนะครับ
มาช่วยเอาสามร้อยละ
<laughs> คนงานมาช่วยมาได้
จะช่วยมาได้นะได้สามร้อย
มาช่วยมาได้เอาสามร้อยนะครับ
ถ้ามารับย่างได้ห้าร้อยเนาะ
เอ่อถ้ามา
อ๋อ รับจ้าง
จะ
ครับ
เนี่ยได้ห้าร้อยมาช่วยนี่ได้สามร้อย
รับจ้างนะครับ ก็จบที่นะครับก็ขอสวัสดีครับ